รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบอาทิตย์ข่าวเด็ดกับไชยายิ้มนะครับเราจะสัมภาษณ์ episode 2นะครับกับท่านรองศาสตราจารย์ดร.สมชาย ภคภาสน์วิวัฒน์นะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ ปีใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ 2569 ปีเก่าผ่านไปเรียบร้อยแล้วปีใหม่ก็กลับมาแล้วนะครับเราจะสัมภาษณ์ท่านอาจารย์สมชาย ภคภาสน์วิวัฒน์ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับอาจารย์สมชายครับ
สวัสดีครับอาจารย์ชยาครับ
ครับอาจารย์เฉลิมฉลอง Merry Christmas เรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ใช่ครับ
ครับนี่วันที่ 4 มกราคมแล้วเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับอาจารย์ครับวันนี้เราก็จะสรุปประมาณสัก 8-9 นาทีว่าปี 2569 เนี่ยเอาสภาวะเศรษฐกิจของปีนี้เนี่ยนะครับว่าสภาวะเศรษฐกิจปีนี้จะเป็นอย่างไรครับท่านอาจารย์ครับ
ภาพแรกเนี่ยทุกประเทศรวมทั้งเราเนี่ยนะครับจะได้รับผลกระทบจากเรื่องของภาษีทรัมป์ นะครับครึ่งปีแรกเนี่ยความไม่แน่นอนของภาษีเนี่ยยังอยู่เพราะว่าการเจรจายังไม่ได้ยุติกับเราก็ยังไม่ได้จบเพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่คนมีการคาดการณ์ว่าความไม่แน่นอนตัวนี้จะมากระทบและข้อสองที่ไม่แน่นอนก็คือว่าเมื่อภาษีทรัมป์นะฮะไม่ว่าจะอยู่ที่เรื่องของเอกสารซึ่งจะออกมาว่าจะเป็นยังไงบ้างแต่เขาก็เตรียมการไว้แล้วว่าถ้ากฎหมายที่ศาลออกมาบอกว่าเป็นกฎหมายที่คุณใช้กำลังเกินไปคือปี 1970 เขาสามารถที่จะออกมาตรการที่มีอยู่ตรงนี้ด้วยกฎหมายอีก3ฉบับเพราะฉะนั้นเราคงไม่ต้องมาคำนึงถึงว่าภาษีนี้อีกหลงจะใช้หรือไม่ใช้ตีซะว่ามันใช้เมื่อมีการใช้ออกมาขึ้นมาปั๊บนะฮะในกรณีนี้ก็หมายความว่าทางด้านของทุกประเทศเนี่ยจะต้องมีความไม่แน่นอนนะครับกับเรื่องของสถานการณ์เศรษฐกิจที่แน่นอนก็คือว่าตัวนี้จะนำไปสู่เรื่องอัตราการเติบโตทางด้านการค้าเนี่ยชะลอตัวลงแล้วก็เรื่องของอัตราการเติบโตนะครับก็ขยายตัวช้าลงในโลกอันนี้ก็ส่งผลกระทบต่อเรื่องของการส่งออกกับการท่องเที่ยวของเราในครึ่งปีแรกและถ้าดีหน่อยครึ่งปีหลังมันชัดเจนขึ้นมาในอีกเรื่องหนึ่งผลกระทบอันที่สองก็คือว่าเรื่องของทรัมป์มันยังมีประเด็นปัญหาว่าสิ่งที่เขาทำนั้นอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของหนึ่งเงินเฟ้อเขาจะเป็นไงบ้างคำที่สองเรื่องแรงงานเราจะเห็นว่าเรื่องของแรงงานเนี่ยเรื่องจะมีการเรียกว่าอะไรจ้างงานเนี่ยลดน้อยลงกับที่สามก็คือเสถียรภาพทางการคลังเพราะว่าเขาต้องใช้เงินประมาณ 3.5 ล้านเพื่อที่จะมาอุดกับการที่เขาลดภาษีเงินได้นิติบุคคลความจริงก็เป็นตัวเก่านะฮะตั้งแต่ทรัมป์หนึ่งคือลดจาก30กว่าเหลือ21แต่ก็มีภาษีอย่างอื่นเพราะตรงนี้ก็เกิดความไม่แน่นอนในเรื่องของเสถียรภาพทางการคลังภาพนี้ก็คือส่วนหนึ่งที่เป็น บรรยากาศในทางลบที่กระทบกับทุกประเทศแต่จะเห็นชัดขึ้นในครึ่งปีหลังกับอีกส่วนหนึ่งที่กระทบกับเราเรื่องของ เรียกว่าอะไรครับสงครามชายแดนอันนี้ก็ยังกระทบกับเราต่ออันนี้เป็นตัวที่สองกับตัวที่สามที่ยังกระทบกับเราต่อเป็นเรื่องภายในของเรานะครับก็คือว่าจะแก้ปัญหาเรื่องโครงสร้างเศรษฐกิจที่ขยายตัวช้าลงเพราะความสามารถในการแข่งขันเป็นยังไงบ้างอันนี้ก็เป็นตัวโจทย์นะครับอันที่สี่เรื่องของอะไรครับเรื่องของ
ครับ ครับ
สังคมชราภาพซึ่งหมายความว่าขณะนี้มีคนอายุเกินคนแก่ก็แล้วกันนะฮะอายุเนี่ยประมาณ ตั้งแต่60ขึ้นไปเนี่ยประมาณ20กว่าเปอร์เซ็นต์อีกแล้วก็ขึ้นไปเรื่อยอีกสักประมาณ8ปีเนี่ย30กว่า3% เพราะค่าใช้จ่ายทางด้านนี้ก็เกี่ยวข้องกับงบประมาณเกี่ยวข้องกับเรื่องการคลังของเราอันนี้ก็เป็นปัญหาที่อธิบายว่าในปีนี้เราจะเผชิญกับประเด็นปัญหาและยังมีเรื่องของการเมืองที่จะเกิดขึ้นในแง่ว่าเฮ้ยเมื่อไหร่เนี่ยเพราะว่ามันจะมีบางช่วงนะครับที่รัฐบาลไม่สามารถใช้งบประมาณได้เต็มที่ขณะเลือกตั้งแล้วก็มีช่องว่างอยู่นิดนึงกว่าจะได้รัฐบาลอันนี้ก็เป็นผลกระทบที่จะกระทบกับเศรษฐกิจบ้างในส่วนของปีนี้ครับ
ทีนี้อาจารย์ครับในเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจโลกเนี่ยอาจารย์มองว่าปี 69เนี่ยซึ่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราได้คุยกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยถามอาจารย์ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเศรษฐกิจโลกปีนี้นะครับสภาวะเศรษฐกิจโลกเนี่ยทั้งเรื่องสหภาพยุโรปก็ดีอเมริกาก็ดีเนี่ยเห็นบอกว่าประเทศจีนเนี่ยพุ่งเป้าไปที่ประเทศในกลุ่มประเทศของ ทวีปแอฟริกาเนี่ยข้อเท็จจริงเป็นไงครับท่านอาจารย์ครับ
พุ่งเป้าอะไรนะครับอาจารย์ไม่ได้ยินอันหลัง
ในเรื่องของการประเทศจีนเนี่ยพุ่งเป้าไปที่ทวีปแอฟริกาเนี่ยกลุ่มประเทศในทวีปแอฟริกาเนี่ยเท็จจริงเป็นไงครับท่านอาจารย์ครับ
จีนพุ่งเป้า อ๋อครับ คืออย่างนี้ครับทุกประเทศเนี่ยคล้ายกันก็คือเรื่องของจีนเนี่ยครับในส่วนหนึ่งก็คือทางจีนเองหรือทุกประเทศเนี่ยพอเกิดปัญหาเรื่องของทรัมป์ขึ้นมานะครับทุกประเทศก็ต้องหาทางที่จะเรียกว่าขยายอย่างไปประเทศอื่นขณะนี้พูดง่ายๆจีนเองก็ไม่ใช่แค่นี้เองนะครับก็ยังขยายไปยังประเทศอื่นซึ่งทุกประเทศก็คล้ายๆกันคือพูดง่าย Global South ฉะนั้นทุกประเทศเนี่ยจะหันมาเขาเรียกอันนี้ว่าจะเกิดความขัดแย้งระหว่างด้านหนึ่งเป็น deglobalization คือชะลอลงระหว่างประเทศต่างๆกับอเมริกาแต่ด้านหนึ่งจะเกิดการขยายตัวของ globalization คือขยายตัวอย่างที่อาจารย์เล่าก็คือเรื่องของจีนขยายตัวไม่ใช่จีนอย่างเดียวเราเองก็เหมือนกันคงจะขยายเรากำลังทำข้อตกลงทวิภาคี FTA กับทางด้านของอะไรครับทางด้านของ ลีมาก็คือเปรูเพราะฉะนั้นทางด้านสหภาพยุโรปก็กำลังทำข้อตกลงกับเมโกซูเพราะฉะนั้นมันมีปรากฏการณ์อันหนึ่งว่าแรงกดดันอันนี้จะทำให้แต่ละประเทศเร่งในด้านของ FTA ครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่กำลังขยายตัวมากขึ้นครับแต่ด้านหนึ่งก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าจีนเองก็กำลังเผชิญกับประเด็นปัญหาเพราะอเมริกาได้ออกนะครับเห็นชัดว่าจะมีการถ่วงดุลจีนในอินโดแปซิฟิกกับถ่วงดุลจีนในด้านของลาตินอเมริกาอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะเป็นประเด็นปัญหาในเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์ที่จะเกิดขึ้นในปีหน้าด้วยครับ
ทีนี้
ในปีนี้ครับในปีนี้ครับ
ครับ อีกหนึ่งคำถามอีก 2-3 คำถามท่านอาจารย์ครับเห็นบอกว่า กลุ่มประเทศสหภาพยุโรปเนี่ยคนไทยก็ยังไม่ค่อยไปท่องเที่ยวสักเท่าไหร่เนี่ยคนไทยไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นมากเนี่ยเพราะค่าเงินบาทของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยตกประมาณ30 บาทเนี่ยคนไทยได้บ้าญี่ปุ่นมากแล้วก็คนไทยไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นมากเนี่ยอาจารย์ก็ไปเที่ยวประเทศจีนไปเที่ยวญี่ปุ่นมากเนี่ยอาจารย์ก็นักท่องเที่ยวเหมือนกันเนี่ยผมก็อยากจะไปประเทศญี่ปุ่นเนี่ยประมาณสักเดือนไปดูดอกซากุระเนี่ยนะฮะสักประมาณเดือน March หรือเดือน April เนี่ยเดือนมีนาคมเดือนเมษายนเนี่ยทำไมคนไทยต้องชอบท่องเที่ยวญี่ปุ่นมากครับท่านอาจารย์ครับ
ผมว่าง่ายมากเลยค่าเงินเยนตัวนี้อาจารย์ค่าเงินเยนเนี่ยมันแปลกรัฐบาลยังโมโหในแน่ผมอุตส่าห์นะครับลดดอกเบี้ยแล้วเนี่ยขึ้นดอกเบี้ยแล้วเนี่ยทำไมค่าเงินเยนยังอ่อนตัวลงเพราะว่าตามหลักแล้วขึ้นดอกเบี้ยค่าเงินเยนต้องแข็งขึ้นแต่ปรากฏว่าประชาชนนักลงทุนก็บอกว่าคุณบอกว่า
อืม
ขึ้นแต่ไม่คุณจะขึ้นต่อแต่คุณยังบอกว่าจะขึ้นอีกเมื่อไหร่ไม่ได้เพราะฉะนั้นคนก็มีความรู้สึกไม่รู้ว่าจะขึ้นใหม่ตอนนี้ก็เลยลดลงรัฐบาลเลยชักบอกให้ชักโมโหอาจจะเรียกว่าแทรกแซงอะไรต่างๆแต่ในด้านหนึ่งดีสำหรับญี่ปุ่นเพราะว่าค่าเงินอ่อนลงปั๊บเนี่ยมันเวลาไปท่องเที่ยวก็ถูกมากลงอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งกับส่วนที่สองผมต้องยอมรับว่าประเทศญี่ปุ่นนะฮะหรืออาจารย์ผมคิดว่าอาหารของเขาอร่อยคือสมัยก่อนไม่คุ้นแต่เดี๋ยวนี้คนคุ้นกับญี่ปุ่นไปถึงอาหารอร่อยแล้วก็สุขภาพดีเพราะฉะนั้นเป็นประเทศที่นะพูดง่ายสมัยก่อนเนี่ยไม่ได้กินเดี๋ยวนี้อาหารที่ชอบที่สุดนะครับสำหรับผมนอกจาก
อ่า ใช่ใช่ใช่
อาหารไทยแล้วนะครับชอบมากที่สุดคือกลายเป็นอาหารญี่ปุ่นไปอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งและก็อีกอย่างหนึ่งญี่ปุ่นก็ดีนะฮะปลอดภัยแล้วก็มีอะไรสะดวกสบายตั้งเยอะแยะอันนี้คือเหตุผลว่าทำไมญี่ปุ่นคนถึงไปท่องเที่ยวเยอะมากเหลือเกินครับ
อืม ทีเนี้ยเอาละมากลับมาการเมืองไทยสักเล็กน้อยสักสองคำถามท่านอาจารย์ครับก็คือว่าอย่างพรรคภูมิใจไทยเนี่ยวันดีคืนดีเป็นพรรคยิ่งใหญ่มากมายทีเดียวเนี่ยถามว่า แม้กระทั่งพรรคชาติพัฒนาเนี่ยสลายพรรคแต่วันดีคืนดีเนี่ยนึกว่าสลายพรรคเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ไปซุกอกเนี่ยคุณอนุทินชาญวีรกุลเนี่ยซึ่งมีคุณเนวินชิดชอบนี่เป็นอยู่เป็น mentor เป็นมันสมองเนี่ยไปซุกอกพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเห็นบอกว่านำ ปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยประมาณ100คนเนี่ยผมไม่เชื่อว่าข้อเท็จจริงจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าเนี่ยนะครับถามว่าการที่พรรคชาติพัฒนาเนี่ยคุณสุวัจน์ ลิปตพัลลภเนี่ยไปออกเครือเนชั่นคมชัดลึกเมื่อ2 วันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ประเด็นสำคัญมีอย่างนี้ครับพรรคภูมิใจไทยเนี่ยคุยเหลือเกินบอกจะได้สสเนี่ยถึง180เสียงพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็คุยเหมือนกันว่าอาจจะได้ประมาณสัก180ถึง200เสียงเนี่ยพรรคส้มก็คุยเหมือนกันว่าจะได้ประมาณถึง180เสียงเนี่ยสีน้ำเงินสีแดงสีส้มเนี่ยอาจารย์คิดว่า3พรรคเนี่ยแม้กระทั่งพรรคสีฟ้าเนี่ยคุณอภิสิทธิ์ก็กลับมาเป็นหัวหน้าพรรคเนี่ย4พรรคเนี่ยอาจารย์คาดการณ์ว่า4พรรคเนี่ยนะครับ พรรคไหนจะได้คะแนนสูงสุดในการเลือกตั้งวันที่ 8 กุมภาพันธ์นี้ครับท่านอาจารย์ครับ
ถ้าดูแล้วนะครับพรรคผมก็พรรคสี พรรคของสีส้ม นะครับคงจะมาอันดับหนึ่งแต่ผมคิดว่าน้อยกว่าคราวที่แล้ว
อืม
อันนี้เป็นอย่างแรกนะเพราะว่าที่ผ่านมานั้นเหมือนกับเขาเนี่ยเป็นสิ่งที่คนต้องการอะไรที่มันบริสุทธิ์ในขาวๆแต่ที่ผ่านมา 2-3 ปีเนี่ยนะครับเราจะเจอปัญหาว่ามันชักจะคนชักจะมีความรู้สึกว่ามันชักจะพอเห็นอะไรบ้างก็ชักจะความแน่ใจเนี่ยน้อยลงไปแต่ยังมีสูงอยู่กับประการที่สองนะครับก็คือว่าขณะนี้ทุกคนกำลังรู้ว่าประเทศไทยกำลังเจอวิกฤตพอเจอวิกฤตปั๊บเนี่ยเขาต้องการพรรคหรือต้องการอะไรสักอย่างซึ่งมีความมั่นใจนะครับกับผู้นำแต่ขณะเดียวกันการที่เราบอกว่าเฮ้ยมันบริสุทธิ์สีขาวเนี่ยยังไม่ได้บอกว่าสีขาวนี้จะสามารถที่จะขึ้นมาได้เพราะเราจะเห็นว่าทำไม
อืม
40% ของคนยังไม่อยากจะเลือกนายกเลยเพราะว่ายังไม่เห็นว่าพรรคตรงไหนเพราะฉะนั้นอันนี้ผมคิดว่าอันนี้เป็นส่วนทางพรรคสีแดงนั้นไม่ต้องคิดว่าผมคิดว่าคงจะมีการลดน้อยลงไปที่ลดน้อยลงไปนะจากเดิมนะครับด้วยเหตุผลที่ได้ปรากฏออกมาในการบริหารแม้ว่าจะมีผู้นำขึ้นมาแล้วคะแนนเสียงแต่อย่าลืมนะคะแนนเสียงของผู้นำนั้นมันมี2ประเด็นคือเขาอาจจะคะแนนเสียงตรงนี้แต่พอเลือกเข้าจริงๆมันมี emotion ก็คือเลือกตอนนี้แต่เลือกเขาไหมคนนี้จะเป็นนายกนะกับประการที่สองคุณมันเราไม่ใช่เป็นระบบแบบอเมริกาเป็นแบบเรียกว่าเลือกตั้งอันนี้หมายความว่าคุณชอบคนนี้แต่เวลาเลือกตั้งเรื่องของอะไรครับ400คนเนี่ยมันเลือกที่ไหนมันอยู่ในชนอยู่ในชุมแต่ละแห่งซึ่งมันมีความผูกพันระหว่างผู้นำเพราะฉะนั้นไอ้การที่ผู้นำเหล่านี้นะครับไม่ได้เป็นตัวสัญญาณบอกเลยว่าพรรคจะออกมาที่ตรงนั้นเป็นความรู้สึกได้อย่างหนึ่งตอนนี้อาจจะเลือกแต่พอเลือกเขาจริงๆให้ตกลงจะมาเป็นนายกชอบส่วนตัวกับชอบมาเป็นนายกเป็นอีกประเด็นหนึ่งเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งกับอีกด้านหนึ่งก็คือว่าสิ่งที่สำคัญก็คือว่าองค์ประกอบของพรรคนั้นมันยังเป็นองค์ประกอบที่ใหม่ๆมันมีหัวใหม่แต่มันลักษณะเดียวกันของคันเก่าอ่ะเหมือนรถคันไงเหมือนรถคันเก่านะครับแต่เปลี่ยนคนขับเพราะฉะนั้นในกรณี7
อืม อืม
ปีพรรคขึ้นมาไม่ใช่ของง่ายส่วนพรรคหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าจะคะแนนเสียงมากขึ้นมากว่าเดิมเพราะที่เดินแย่ก็คือพรรคสีน้ำเงินนะครับเพราะส่วนหนึ่งก็เพราะว่าสีน้ำเงินน่ะมันมีส่วนหนึ่งก็คือว่าก่อนหน้านี้พวกแฟนคลับของสีน้ำเงินเนี่ยมันเจอเรื่องอะไรครับองค์ประกอบสีน้ำเงินมันชักจางลงไปพอจางลงไปองค์ประกอบนี้ไปสีน้ำเงินที่เข้มข้นกลับมาใหม่มันก็มีแฟนคลับกลับเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นนี้ผมก็คิดว่ามีคะแนนกลับเข้ามาแต่ขณะเดียวกันถ้าดูจากแนวนโยบายนะครับมันก็ยังไม่ได้ออกมาดลใจอะไรมากมายเท่าไหร่เพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าพรรคที่จะได้คะแนนเสียงนะ1
อืม
2 3เนี่ย4เนี่ยก็คงจะ1นะครับก็ยังเป็นพรรคสีส้มอยู่2นะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจระหว่างภูมิใจไทยกับทางด้านของพรรคสีแดงนะครับแต่ว่าพรรคตัวที่ผมว่าสีน้ำเงินผมคิดว่าคะแนนเสียงคงจะพุ่งมากขึ้นครับแล้วก็มีพรรคอื่นๆแซงเข้ามาครับถ้าดูจากอันนี้ครับ
ทีนี้หนึ่งคำถามสุดท้ายท่านอาจารย์ครับสุดท้ายจริงๆเลยเนี่ยแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเนี่ยอาจารย์คิดว่า วันนี้พรรคภูมิใจไทยเนี่ยวางไว้สามท่านด้วยกันเนี่ยก็คือว่าท่านอนุทินชาญวีรกุลเนี่ยนะครับและก็อีกหนึ่งท่านเนี่ยนะครับท่านสุปจีท่านเอกนิติเนี่ยท่านเอกนิติเนี่ยท่านก็คงจะ อยากเป็นละนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็อาจจะมีคุณสุปจีเนี่ยผมก็เชื่อว่ามั่นว่าท่านไม่เอาหลัก แล้วก็ คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยก็คงเบื่อการเมืองแล้วล่ะอาจจะมีคุณสุปจีคุณอนุทินเนี่ยนะครับอาจจะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเนี่ยอาจารย์คิดว่า คุณอนุทินก็ดี อภิสิทธิ์เวชชาชีวะเนี่ยอาจจะเป็นนายกรัฐมนตรีไหมครับท่านอาจารย์ครับ
คราวนี้ผมคงจะขอตอบเพื่อมาเห็นภาพชัดนะฮะแต่ทุกคนที่พูดนะฮะก็มีสิทธิ์ทั้งนั้นอาจารย์นะครับเพราะฉะนั้นในกรณีก็คืออย่างน้อยที่สุดก็คือเดิมเลยนะฮะก็มีคนบอกว่าเฮ้ยประเทศไทยกำลังเจอวิกฤตตอนนี้ต้องเลือกระหว่างอะไรครับเลือกระหว่างหนึ่งต้องการการเปลี่ยนแปลงกับที่สองรักษาสถานภาพเดิมเพราะฉะนั้นก็คิดว่าการเปลี่ยนแปลงนะจะได้250แต่อาจารย์ดูจากข้อเท็จจริงไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยเพราะอะไรครับบอกว่าการเปลี่ยนแปลงแต่มีพรรคไหนฮะที่เป็นสัญลักษณ์ว่าเฮ้ยกลับมาแล้วเปลี่ยนแปลงได้อันนี้ยังไม่ชัดเลยนะครับแต่มีความพยายามแม้กระทั่งพรรคเก่าอ่ะก็ยังพยายามจะมีการเปลี่ยนแปลงเพราะเมื่อออกมาเป็นแบบนี้มันก็จะออกมาเป็นลักษณะรัฐบาลผสมก็ผสมกันอย่างที่เราเห็นอยู่นะฮะเพียงแต่อาจจะมีข้อบางอันแบบว่าผมจะไม่อยากผสมกับคุณเพราะดูนโยบายลงแต่ในที่สุดต้องลงเอยด้วยการผสมแน่นอนครับพอผสมแน่นอนปั๊บตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าใครนะครับที่จะมีและอย่าลืมนะมันมีปัญหากฎหมายที่ยังเล่นงานพรรคอยู่นะครับซึ่งในอนาคตก็ยังไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นยังไงบ้างเพราะอันนี้ก็ไม่อยากจะตอบนะว่าใครจะขึ้นมาเพราะอาจารย์ลองสังเกตดูตอนที่เลือกตั้งคราวที่แล้วอาจารย์จะคิดเลยครับคุณอนุทินเนี่ยจะขึ้นมาเป็นนายกนึกออกไหมครับและขณะเดียวกัน
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ในพรรคของเพื่อไทยต้องเปลี่ยนแปลงนายกกันสองครั้งสองครั้งเพราะในกรณีผมคิดว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้แต่ที่แน่นอนก็คือว่า ตัวแคนดิเดตที่มีก็คงจะหนีไม่พ้น 3-4 พรรคที่อาจารย์ได้พูดถึงครับ
เอาละครับขอบพระคุณมากครับท่านอาจารย์สมชายภคภาสน์วิวัฒน์นะครับที่มาร่วมรายการกับเราแล้วก็สวัสดีปีใหม่นะครับขอให้อาจารย์ประสบแต่ความสุขความเจริญทั้งครอบครัวของอาจารย์นะครับขอบคุณครับท่านอาจารย์ครับ
ครับเช่นเดียวกันครับกับสำหรับอาจารย์นะครับ
ครับขอบคุณครับท่านอาจารย์ครับ